วาฬ ADA นะครับ หนึ่งแสนกระเป๋าเนี่ยหรือหรือ หนึ่งแสน ADA อยู่ที่อยู่ในกระเป๋านะครับ มีการซื้อ ADA เพิ่มขึ้นอีกในวันนี้ เป็นสองข่าวเลย และสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
คือ COIN New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามาติดตามเรื่องของธุรกรรมของ ADA ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้นะครับ ADA ได้ลดเกือบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก สาม ดอลลาร์ในเดือนกันยายนนะครับ ตอนนี้ราคาเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็ลดมาตามเหรียญแม่หรือเหรียญต่างๆนะครับ ที่ลดตัวเนื่องจากการเก็งกำไรในช่วงสงคราม รวมถึง ADA มันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วยนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่เทรนของเทคโนโลยีนะครับ มันเป็นช่วงสงครามพวกกองทุนน้ำมัน กองทุนทองคำนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหลักๆแหละ พวกเทคโนโลยีก็ต้องรอไปก่อน ฉะนั้นนะครับ วาฬ CARDANO หรือ ADA เนี่ย วันนี้นะครับ เป็นวาฬตัวใหญ่เลยนะครับ ก็คืออ่าเขาเรียกว่า ก็ในรายละเอียดนะครับ เขาก็บอกว่าวาฬ ADA หนึ่งแสน ADA เนี่ย มีการซื้อเพิ่มนะครับ ประมาณ หนึ่ง เค นะครับ น่าจะ น่าจะไม่เยอะ แต่มีการสะสมเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นการสะสมเพิ่มเนี้ยทำให้เห็นนะครับว่าตอนนี้ ADA นะครับ วาฬก็คอยเก็บอยู่นะครับ เพราะว่าราคามันต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ฉะนั้นผมเชื่อว่าในขาขึ้นครั้งนี้ ถ้า Bitcoin มันจะพุ่งขึ้นมาอย่างน้อย สี่หมื่นห้าพัน นะครับ หรือ สี่หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่น เนี่ย ราคา ADA น่าจะดีดกลับมา หนึ่ง ดอลลาร์ได้นะครับ ฉะนั้นในเนื้อหาเนี้ยไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นการอัปเดตว่ามีวาฬเนี่ยเข้ามาซื้อเพิ่มนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงของราคาของ ADA มีการลดลงก็ตามนะครับ แต่ว่าวาฬก็ยังช้อนเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ไม่กลัวนะครับ ยังไงเขาก็พยายามอม ADA ไว้นั่นแหละนะครับ รอ ADA ว่าจังหวะดีเมื่อไหร่ ฉะนั้นสิ่งที่วาฬ ADA หนึ่งแสนเนี่ยได้ทำการช้อน ADA ในครั้งนี้นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณเลยได้ว่า ADA ในรอบนี้นะครับ ในช่วงความผันผวนของราคาของคริปโตเนี่ย อาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะตามที่คุณมองไว้นะครับ อาจจะเป็นแค่การช้อนธรรมดานะครับ แล้วก็รอให้ราคาขึ้นสักนิดหน่อย แล้วค่อย พอตอนลงก็ค่อยๆช้อนไปอีกนะครับ ก็ดูต่อไปนะครับ เพราะว่าวานก็รู้แล้วว่า ADA ยังไม่ถึงเวลาณตอนนี้นะครับ เราก็ต้องว่ากันอีกที เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วเราก็มีกลุ่ม ADA ด้วย ทักไปที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ เรามีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เหรียญเนี้ยก็จะช่วยท่านในการลงทุน ก็ทักมาได้นะครับที่เพจนะครับ ก่อนที่จะลงทุนก็เข้าไปศึกษากันก่อน เหรียญนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน กว่าดอลลาร์นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ โรดแมปในไตรมาสที่สองนะครับ ของเหรียญนี้ก็จะมี อีคอมเมิร์ซนะครับ ปล่อยสินเชื่อ และก็อันที่สามคือ ตู้กดน้ำอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เป็นตู้กดน้ำอัดลมขนมที่อยู่ตามห้างต่างๆนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า ADA หรือ CARDANO จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ